สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ความจริงผมเนี่ยไม่ได้เรียนเก่งอะไร วิทยาซอยแมคคานิกผมได้ F บอกได้เลยได้ F แล้วก็ จึงทำให้ผมไม่จบในสามปี ผมฝึกงานกับบริษัทบุญหงันบังเอิญผมเป็นลูกชาวนาจะต้องขยันหน่อย บุญหงันรับไปทำงานต่อ ระหว่างนั้นผมก็เรียนเลยได้ A เลยรู้ว่าการได้ F เนี่ย เป็นเพราะไม่ค่อยตั้งใจเรียน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนที่ผมสอนเนี่ยจะมีปัญหานิดหน่อยคือถ้าใครไม่ตั้งใจเรียนผมจะขว้างชอล์ก ใครแอบเข้าก็ขว้างชอล์ก มันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกับที่เลขาภาคบอก แล้วก็มีอีกอย่างนะครับตอน ผมสอนปีสุดท้ายเนี่ย ตอนเป็นคณบดีแล้วเนี่ย มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็โทรมา บอกว่าให้ผมมาเที่ยวเมืองกาญหน่อยผมไม่ทราบในนี้มีวันเปล่านะ ผมถามมาทำไมครับ ลูกผมมันมันมันผมเขียวย้อมผมเขียว ไปลงทะเบียนกับอาจารย์ อาจารย์ก็ไม่ให้ลงผมก็สั่งมันแล้วแม่มันก็สั่งมันแล้วมันก็ไม่เชื่อ พออาจารย์สั่งมันไปย้อม ความจริงอะผมไม่ได้สั่งหรอกครับ เขาถือระเบียบมา ว่าผมผิดตรงไหน ย้อมผมมีระเบียบอันไหนบ้างที่ไม่ให้ย้อม ผมก็ดูทั่ว ไม่มีจริงๆผมบอกว่าใช้ระเบียบความเป็นครู มันเลยไปย้อม พ่อมันบอกว่า อาจารย์นี่เก่งมากครูอย่างนี้ยังมีอยู่ด้วยเลย ผมไม่รู้ว่าด่าหรือชมนะ อ่ะพูดต่อ พอผมจบปีห้า อาจารย์อุทัยผ่องผู้ทุกคนรู้จัก คนรุ่นก่อนๆจะรู้จัก บอกว่า คุณต้องเป็นครูผมบอกผมได้ สองจุดหก เอง คนได้สามกว่าๆเกียรตินิยมมันทำไมอาจารย์ไม่ไม่รับอ่ะ บอกครูคุณมีนิสัยเป็นครู บังเอิญเราเราเป็นเด็กรุ่นเก่าก็เชื่ออาจารย์อุทัย เลยมาสอบ เขาไม่ได้ได้ที่หนึ่งได้ที่สอง ประกิตเพื่อนผมมันได้ที่หนึ่ง มันบอกว่าอาจารย์อุทัยบอกว่าอยู่สละสิทธิ์ไปอยู่พระนครเหนือ ให้ผมให้ผมอยู่บางมด ก็เลยเป็นครูมา ก็สอนแลบ พอสอนแลบไปรุ่นแปดเรื่องเยอะมากที่สุดเลย
สอน
พอผมรุ่นหกถูกไหมรุ่นแปดผมไปนั่งมันบอกว่าอันนี้มาได้ยังไงผมบอกข้าก็เพิ่งจบข้าจะไปรู้ได้ยังไง แล้วทำยังไงป่ะไอ้ไอ้ขาสั้นเนี่ยเรื่องเยอะที่สุดเลย อ่ะผมก็เลยบอกว่าไปห้องสมุดด้วยกันไปนั่งอ่าน อ่าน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 ผมเลยเขียน วิชา Soil Mechanics แลบเป็นเล่มแรกในปีสองศูนย์เพราะไอ้ขาสั้นบังคับผม นะครับไอ้รุ่นแปดในเรื่องเยอะที่สุดเลยทั้งหมด มันถามทุกเรื่องเลยผมผมอาจารย์อุทัยบังคับให้ผมไปนั่งฟังดรสมิธ นั่งฟังอาจารย์หม่อมหลวงเพิ่มศรี มันก็ถามว่าได้มายังไงตัวนี้ฉันบอกว่าฉันก็ไม่รู้ ฉันเพิ่งจบฉันสอนแต่แลบอย่างเดียว มันก็ อ่ะแล้วเราต้องอ่านหนังสือของมัน และก็ดวงดี เขาเปิดปริญญาโทผมก็เรียนต่อ เรียนต่อแล้วพอจบ อาจารย์นฤทธิ์ก็ดี แต่กระดูกหน่อย ก็ เราสร้างเขื่อนห้วยสะพานหิน เขื่อนห้วยสะพานหินเขื่อนพลังงานพลังงานในน้ำ รัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์บอกว่า คนไทยทำไมไม่ทำเองเขื่อน ทำไมจ้างฝรั่งด้วย ดร.นราแกเกิดมาเป็นหัวหน้าภาคเราอยู่พักหนึ่งแกบอกบ้านไกลแกอยู่โคราชกลับโคราชโคราชยากย้ายไปอยู่ สถาบันวิจัย ก็บอกอาจารย์เกษมสร้างได้ รัฐมนตรีวิทยาศาสตร์บอกว่า อย่าพูดเล่นๆนะโทรไปสิ เขาโทรไปถามถามว่าเกษมทำเขื่อนเป็นเปล่าบอกอาจารย์ ถ้างานสุจริตได้เงินเนี่ยผมทำได้ทั้งนั้นเลย แกบอกรัฐมนตรีเนี่ยเกษมบอกทำได้ ก็เลย เลยสถาบันวิจัยรับรับงานเองแล้วให้พระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยไป ไปเป็นวิศวกรหลายคนมีผมมีอาจารย์วิชัยมีอาจารย์พินิจ ตอนหลัง ชื่อพานิชพุทธิพฤกษ์เนี่ยมาจากไหนไม่รู้มาสมัครอีกคน ผมก็เลยรับเข้าไป ก็ ทำจนจบ ก็เราต้องฟังคนงานลุงขันเนี่ยเก่งมากๆเลยจบป สี่ อิตาเลียนไทยตั้งให้เป็นนายช่างขัน นึกออกไหมเราก็ต้องฟังแกแกบอกว่า ผมสั่งบทอ่านอย่างนี้บทอ่านไม่จบหรอก แต่แล้วทำยังไงลุงอย่าให้ยาวให้สั้นหน่อย พอหมดผมก็ทำ ทำแค่นั้นวันรุ่งขึ้นผมก็ทำต่อได้ไม่งั้นก็ต้องต้องทำมืด ความจริงอะผมห้ามทำกลางคืนไอ้โปรเจกต์บอกมันทำมืดมันไม่ทำกลางคืน ผมก็สั่งอยู่แล้วเยอะแยะเรื่องเยอะ ก็จบด้วยดีผมก็ได้เรียน เรียนวิชาเยอะเช่นวิชา grouting เขื่อนวิชา Anchor in Rock เยอะแยะเลยเราก็ไปนั่งนั่งเรียนนั่งทำและเอามาสอนนักศึกษา นะครับ พอกลับมา ไหนก็เล่าไหนก็เล่าแล้วขอใช้เวลาหน่อยนะ บังเอิญเนี่ย เป็นหัวหน้าภาควิชา Professor บาร่าเนี่ยผมพูดภาษาอังกฤษมันก็เป็นเมื่อยมือ ก็บอกว่า อยู่ต้องส่งคนมาอบรม ที่บางมดที่ เอ ที ผมก็ไปบ้างอะไรบ้างไปเจอ Professor บรอม Professor บรอมทำเรื่อง Soil Improvement ในสวีเดน ทำอะไรแรกๆของโลก ผมก็ไปถามผมก็บอกว่าผมขอก๊อปปี้ได้ไหม เครื่องจักรผมจะทำที่ป้อมประจุนเพราะตอนนั้นได้ได้ได้คุยกับป้อมประจุนว่าน้ำท่วมปีนึงหกเดือน บอกได้ให้ผมก๊อปปี้ได้ ผมก็ก๊อปปี้ ผมก็มาทำเครื่องจักร ทำนะครับ ให้คนจบปริญญาเอกเครื่องจักรทำ สองเดือนก็แล้วสามเดือนก็แล้วไม่เสร็จ ผมผมตายแน่นอนเลย พอไปถามลุงฮอน ลุงฮอนจบปวสนะครับ อยู่โรงเครื่องจักรผมไปยากอะไรอาจารย์ ก็ทำเหมือนเขาอ่ะ พอเครื่องจักรผมไปซื้อรถเครื่องรถสิบล้อมาหมุนมาหมุนน่ะก็ได้แล้วพอเออโอเคโอเคลุงฮอนเก่ง ผมก็เลยเชื่อว่าเราเป็น engineer เราคิดอย่างนึงเป็นช่างเทคนิคเขาคิดอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องฟังซึ่งกันและกันในในการทำงาน แล้วก็ทำเสร็จ ทำป้อมประจุนเสร็จ แล้วก็มาแก้ที่สวนหลวงรเก้า เสร็จ พอ ดวงดีอย่างของของ มหาลัยก็ได้ของผมก็ได้นะ ก็จัดงานนิทรรศการเทคโนโลยีครั้งที่หก ในปีสองพันห้าร้อยสามสิบหนึ่งใช่ไหม สามหนึ่งสองจำไม่ได้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หกห้าสี่สามสามสี่ สามสี่ เขาก็จัดผมไว้ครั้งแรกเลยอันแรกเลยพอในหลวงเสด็จปั๊บจะเข้าเลย ในหลวงขอเลื่อน ขอย้ายผมไปอยู่คนสุดท้าย อ่ะ ผมก็เลยต้องไปอยู่บน บนบนอาคารแล้วล่ะแต่เครื่องจักร ของบางมดก็ยังอยู่ข้างล่าง ก็มีคนมาซักผมเยอะเลยทหารเรือมาซักครั้งหนึ่ง อ่ะโอเค ทหารบกมาซักอีกครั้งหนึ่ง ผมถามทำไมคนซักผมเยอะกว่าในหลวงสวนพระทัย อ่ะก็โอเค เสร็จแล้วสำนักพระราชวังมาซัก พอผมพูดปั๊บก็บอกคุณต้องใช้ราชาศัพท์ ผมบอกว่า ตอนดร.ไพบูลย์เป็นอธิการบดีได้ขอพระราชทานไว้แล้ว ว่าให้พูดธรรมดาได้ เขาบอกมันเรื่องบริการไม่ใช่เรื่องคุณ คุณต้องใช้ราชาศัพท์บักสอนราชาศัพท์ผมเอง ก็ข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้าเวลาในหลวงมาก็บอกกับผมข้าพระพุทธเจ้าในหลวงไม่ว่าอะไร ก็ทำไป ในหลวงถามครั้งแรกเลยมาดูนะ soil profile ที่อาจารย์แสดงโอ้ตายในหลวง ในหลวงพูด soil profile ต่างหากอีกนะ ที่อาจารย์แสดงเนี่ย มี soft clay ลึกสิบหกเมตร แล้วมี stiff clay ลึกอีกหกเมตร และเป็นทรายชั้นที่หนึ่งเป็น hard clay อาจารย์คิดว่า soft clay กับ stiff clay อันนี้ทรุดตัวมากกว่าโอ้คำถาม ง่าย ก็บอกว่า soft clay ทรุดมากกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าถามเพราะอะไร เอ๊ะฉันสอนหนังสือมาตั้งนานเด็กไม่เคยถามอะไรสักอย่างเลย ก็ดวงดีหน่อย ที่เราสอนหนังสือมานานเราสอบตกมาก่อนอ่านเยอะ ก็บอกว่ามันมาจากที่บางลุงนั่งถูกพังมาจากภูเขาไหลมาไอ้ตัวโตตกตะกอนก่อนตกอยุธยาตัวเล็กมาตกตะกอนกรุงเทพ ตกไม่หมดลงทะเลอีกย้ายกลับมาอีก มาตกตะกอนเหลือตัวเล็กๆแล้วก็มันมีช่องว่างเยอะ เมื่อได้รับน้ำหนัก มันก็จะยุบแต่ stiff clay ก็ทรุดตัวมากกว่าแล้วทรุดตัวมานานแล้ว เพราะฉะนั้น soft clay ทรุดมากกว่าพระพุทธเจ้าครับท่านคิดตรงกันตายแล้ว ท่านบอกว่ามีคนไปถวาย รายงานในวังว่าไอ้ stiff clay มันทรุดมากกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง ผมว่าตายแล้วผมจะในหลวงถามอีกไม่รู้ต้องตอบไม่รู้พระพุทธเจ้าข้าแล้ว อ่ะท่านถามต่ออีก ไอ้ compaction มันทำให้ดินยุบใช่ไหมบอกพระพุทธเจ้าค่ะ ไอ้ consolidation มันก็ทำดินยุบเหมือนกันใช่ไหมบอกพระพุทธเจ้าค่ะ ในหลวงรู้หมดเลย construction ไอ้ compaction consolidation ฉันตายแน่นอนเลย ท่านถามว่ามันต่างกันอย่างไร นึกออกไหมเราสอนเด็กไม่เคยถามเลยจบก็จบยกมือก็ไม่ยกมือ ก็ ก็อธิบายท่าน ท่านก็อธิบายท่านว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เช่นว่า compaction เนี่ย เราเอาดินเลือกแล้วมาทำ มาบดอัดทีละชั้นน้ำเป็นตัวหล่อลื่นเครื่องจักรบดว่าไปนะครับ ส่วนใน consolidation เนี่ย เหมือนเอ่อมันเอาดินมาเอาน้ำหนักมากดทับมันก็ยุบตัวเหมือนการทำขนมจีนพระพุทธเจ้าก็ผมไม่รู้อะไรบนดลบันดาลผมนะ โม่โม่แป้งใส่ถุงแล้วมัดปาก แล้วเอาน้ำหนักมากดทับ เมื่อก่อนมันเป็นดินอ่อน พอโดนน้ำรีดออกมันก็กลายเป็นดินแข็ง เป็นแป้งแข็งเหมือนกับดินแข็งพระพุทธเจ้าก็ท่านท่านก็ถามอีก ท่านถามสามครั้งผมน้ำตาตกเลย อาจารย์ไปแก้ปัญหาที่ไหนไหมบอกแก้ที่กองทัพเรือบ้างแก้ที่ป้อมประจุนบ้างแก้ที่สวนหลวงรอเก้าบ้างท่านถามว่า แล้วอาจารย์ไปดูชาวบ้านก็เดือดร้อนเนื่องจากแผ่นดินทรุดบ้างหรือเปล่า ท่านเห็นผมยืนเฉยท่านถามซ้ำนะ ไปดูบ้างหรือเปล่าชาวบ้านก็เดือดร้อน บอกไม่ได้ไปพระพุทธเจ้าค่ะครั้งที่สามน้ำตาตกเลย ทีหลังใครมาหาต้องไปแล้วไม่จ้างก็ต้องไปแล้ว จะตอบว่าเขาไม่ได้จ้างพระพุทธเจ้าค่ะไม่กล้าพูด นะครับเนี่ย แล้วก็ อันไหนก็เล่าแล้วท่าน คุยกับผม เยอะเลยถามโน่นถามนี่ ท่านรู้หมดแล้วท่านอ่านหมดแล้ว พอไปดูเครื่องจักรผมหมุนผมให้สุรพงษ์มันหมุนท่านบอกอาจารย์หลอกนี่ ผมมันตายแล้วในหลวงบอกว่าหลอก pressure มันต้องมากกว่านี้ทำไมอาจารย์ให้น้อยเหลือเกิน อ๋อโอเค ดวงดี บอกกลัวกระเซ็นมาถูกพระองค์พระพุทธเจ้ากะ รอดตัวไป คุยสี่ห้านาทีออกโรงการเฉพาะกิจ แล้วก็มีคนมากระซิบพระองค์ว่า ท่านเนี่ย นัดเสด็จย่าทานข้าวเย็นไว้ตอนนี้สามทุ่มแล้วเสด็จย่ายังรออยู่ ท่านบอกท่านก็เลยบอกว่าสรุปสิ มันทำอะไรได้บ้าง ผมก็บอกว่าไอ้ แคลเซียมออกไซด์ในปูนขาวหรือในปูนซีเมนต์เนี่ย เมื่อผสมกับซิลิก้า ในดิน มันก็จะแข็งตัวขึ้น ทำให้ ทำให้ดินไม่ยุบ ไม่ทรุดตัวป้องกันฝั่งพัง ก่อสร้างโบราณสถานมันก็จะไม่มีปัญหา แล้วก็น้ำก็ไม่ซึมผ่านทำคันกั้นน้ำก็ได้ และผมไม่ทราบอะไรมันดลบันดาลผมนะ บอกว่าบางขุนเทียนที่ที่ดินหายไป สามพัน กว่าไร่ ถ้าพระพุทธเจ้าสามารถทำให้ดินแข็ง และทำคันกันน้ำ กันไม่ให้การกัดเซาะ และ ถ้าใครทำขยะให้สะอาดได้ ก็สามารถขนขยะ หมดกทมมาถมกทมก็จะได้สวนสาธารณะขึ้นมา สามพัน กว่าไร่ หลวงถามอาจารย์บอกกทมหรือยัง หรือจะให้บอกให้ ผมก็ตอบเร็วเลยผมยังไม่ได้บอกพระพุทธเจ้าค่ะ นะครับ พอพูด ก็เลยทำให้ แล้วท่านเสด็จกลับ ท่านเสด็จกลับสำนักพระราชวังบอก อยู่ต้องไปส่งท่านถึงรถ ผมก็ต้องเดินไปส่ง ท่านเสด็จขึ้นรถ แต่ดวงดีวันรุ่งขึ้นรองผู้ว่ากทมเสด็จมา มาผมที่บางมด บอกว่าเมื่อคืนพูดอะไรกันในหลวง เล่าให้ฟังอีกทีนี้ พอเล่าเสร็จตายแล้ว เราจะงบที่ไหนอาจารย์แล้ว ทีนี้ ช่างใหญ่กทมตำแหน่งอะไรผมจำไม่ได้เลยนะ แต่ไม่ใช่คนจบครุศาสตร์เรา บอกว่าเรามีงบ จ้างออกแบบถนนสายบางบอนชายทะเลอยู่ ตัดให้อาจารย์ มาทำวิจัยเสียและออกแบบถนนแถมไปด้วย ผมบอก ท่านบอกโอเคตามนั้น ท่านวินัยสมพงศ์ ก็กลับไปพออีกสามวัน หัวหน้าเขตบางขุนเทียนมาผมว่า ขอรับ proposal ผมบอก proposal เขียนใช้เวลาเป็นเดือนผมยังไม่ได้เขียนเลย เขาบอกจำลองจะลาออกงบจะตก ผมบอกว่า ทำไงนะ เขาบอกว่าอาจารย์เขียนกันแล้วกันเขียนจดหมาย ถึงรองผู้ว่าว่าตามที่ได้คุยกันเนี่ย ยินดีรับ ผมก็เขียน ตามนั้นให้สุจดาพิมพ์ ท่านให้หัวหน้าเขตรอจบ ไปถึงสักพักก็ ไม่ไม่เกินสิบวันจำลองลาออก เขาก็เลือกตั้งผู้ผู้ว่าใหม่ ทีนี้ผมเขียนทันแล้วกว่าจะเลือกตั้งผู้ว่ากว่าจะได้รองผู้ว่า อาจารย์ อาจารย์อะไรนั่นอยู่จุฬามาเป็น มาเป็นรองฝ่ายโยธา ไม่ใช่ อาจารย์การุณ การุณ โทรมาเกษม มันมีเอกสารมาตั้งบนโต๊ะผมเขียนว่าโครงการพระราชดำริ ถามแล้วไม่มีใครรู้เรื่องสักคนเลย มันคืออะไร บอกมาอธิบายหน่อยผมไปอธิบายให้ เขาฟัง พอฟังปั๊บเจ้าหน้าที่กทมเก่งขึ้นมาเยอะทีนี้ ทำไอ้นั้นด้วยทำไอ้นี้ด้วยทำไอ้นั้นด้วย ทีนี้หัวหน้าช่างหัวหน้าวิศวกรกทมบอกว่าเรามีงบอยู่ สิบจุดห้า ล้าน อาจารย์ขอมาแค่ เก้าจุดห้า ล้าน อาจารย์เอาให้หมดก็แล้วกัน ทำเท่าที่ทำได้ ก็ หลังจากนั้นผมก็มาได้มาวิจัย ทีนี้เป็นโครงการที่ที่ดีอย่างหนึ่งได้งบวิจัยจากกทมมาทำการวิจัย และบังเอิญที่ผมได้ทำได้เยอะๆเพราะลูกศิษย์ทั้งนั้นอ่ะผมไม่ได้เก่งอะไรบอกนะคนเขาพูดอยู่ต้องฟังเขา อายุศักดิ์มาบอกมันบอกจะมา มันก็บอกทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อายุศักดิ์เจ้าความคิดเก่ง คนมันก็ชอบมันเพราะมันมันเถียงเยอะแต่ผมมันกลัวดวงดีหน่อย เสร็จแล้วนเรศหอมสิริกมลมันเปลี่ยนชื่อผมก็จำไม่ได้ บอกแล้วใครอยากเปลี่ยนชื่อชื่อยังจำไม่ได้จะไปให้เปลี่ยนอีก นเรศบอกว่า ผมจะเอาไปทำเป็นอุตสาหกรรมได้ไหม โอ้ได้ คุณมอบเงินให้มหาลัยล้านหนึ่ง สมัยนั้นนะครับ นเรศมันใจดีใจถึงมันให้ ความจริงตอนในหลวง พูดกับผมนั่นคือคล้ายๆกับ จะให้ช่วยเหลือมูลนิธิแล้วก็ยายแก่คนหนึ่ง มาบริจาคเงินใส่ซองให้ ถวายในหลวง ในหลวงรับเสร็จส่งให้อาจารย์ ไพบูลย์บอกว่าเอาไปทำเป็นมูลนิธิ นะครับเอาไปทำเป็นมูลนิธิเปิดขึ้นมามีสามพัน ก็ต้องทำถูกไหม เนี่ยมูลนิธิพัฒนามหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้านี่แหละ ท่านพูดอย่างนั้นน่ะผมก็ต้องทำ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเล่าให้ฟังที่เกี่ยวกันกับวันนี้ คือว่า ไอ้เซ็นทรัลพระรามสามมันกำลังขึ้นจะขุดลึก ผมก็บอกว่ามันจะพังนะคุณใช้ชี้ปลายเนี่ย ชาวบ้านจะมีปัญหานะ ไอ้บ๊อบตัวอ้วนประมูลได้ ไอ้เซ็นทรัลก็เอา proposal ผมให้มันไปให้มันทำมันไม่ทำ ผมไม่ทำก็ฟ้องศาล ฟ้องศาล พอฟ้องเสร็จแล้ว ศาลบอกถ้างั้นคุณต้องหยุดการก่อสร้าง แต่พอบอกผมจะจ้างอาจารย์เกษม proposal นี่มีแล้วส่งให้ศาล ศาลเอาไปอ่าน โทรถามผม ศาลโทรถามผมว่าบ๊อบก็จะจ้างคุณ วิเคราะห์เรื่องนี้ผมบอกขอคุยกับ เขาก่อนเขาขุดเท่าไหร่แล้วขุดไปสี่เมตรแล้วบ๊อบขุดไปสี่เมตรแล้วผมจะป้องกันมันได้ยังไง ผมบอกว่าผมไม่รับ ทีนี้ชาวบ้านก็บอกว่า ขอพูดเอง พูดกับผมว่า คุณเป็นอาจารย์มหาลัยประสาอะไร ไม่ช่วยชาวบ้าน ตายแล้วพูดเหมือนในหลวงด่าผมเลย ผมก็เลยบอกว่า ผมรับผมรับตอนนั้นน้ำตาผมตกเลย เลยบอกศาลว่าผมยินดีรับครับขอรับเงินมันไว้ที่ศาลก่อนเลยครับ ก็ทำจนจบ นะครับรุ่นตะเกียไอ้ รุ่นตะกี้เป็นอาจารย์จำไม่ได้ชื่อรุ่นคุณเนี่ย ชื่ออะไรนะ อาจารย์อะไรนะ อาจารย์ตุ้ยก็ไปไปทำด้วยแต่ทำไม่จบหรอกเพราะว่ามันมันขุดไปแล้ว เราเพียงแต่ไปซ่อมให้ชาวบ้านเท่าไหร่หมดไปเก้าล้านค่าซ่อมถ้าจ้างผมห้าแสนตอนนั้นมาอะไรผมรับในนามมาอะไรมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำผมก็ทำวิจัย แล้วก็ในนเรศมันได้เครื่องจักรมา ผมก็จะเอาเครื่องจักรเนี่ย มาทำสายบางบอนชายทะเลทำ ตรวจสอบต้นตรวจสอบนี่ว่าไปทำวิจัยทำทีสิทที่ ที่ ตรงข้ามเอเชียที่การไฟฟ้า ไอเอชื่ออะไรนะ ทำบ่อเก็บน้ำให้การไฟฟ้าทำอะไรเยอะทำทีสิทธิ์เยอะเลยทำซีเมนต์คอลัมน์ใช้นักศึกษาแรงงานถูก งานวิจัย ขอบอกอีกเรื่อง นะครับเรื่องการทดสอบดินเนี่ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกผมทำสนามบิน ดอนเมืองสมัยนั้นน่ะ ทดสอบไปแล้ว ทดสอบ consolidation ดรชิมุระของญี่ปุ่นบอกว่าอยู่ทดสอบผิด ผมก็ให้เด็กทำเนี่ย สงสัยจะผิดจริง ผมก็เอาใหม่ บังเอิญผมมีนักเรียนขยันอยู่ชื่อปานิชพุทธิพฤกษ์ ไม่ไม่ค่อยโกง แลบมันทำจริงไม่ลอก แต่มันคุมเพื่อนได้ ผมทำอีกสิบตัว ทดสอบไป ได้เท่าเดิม เท่าเดิมผิดๆนิดๆหน่อยๆไม่ตรงเป๊ะ ผมก็บอกมันบอกผมผิดอีกญี่ปุ่นเนี่ย ผมเอาดินไปด้วย พอเอาไปปั๊บไปส่งเลยผมพี่ดี คุณทดสอบยังไงหลายครั้งยังผิดอยู่ผมบอกว่าอยู่ไปเช็คโตเกียว พอดินไปเช็คโตเกียวมันเช็คอยู่เดือนมันบอกยูถูกแล้ว ดวงผมดี หลังจากนั้นแหละผมเลยรู้ว่า ดินไทยกับดินญี่ปุ่นเนี่ย มันต่างกัน นะครับ ยกตัวอย่างผมให้ชื่ออะไรนั้นอยู่คนคนหนึ่ง รุ่นเจ้ารองมันชื่ออะไรนะ สุภสิทธิ์ชื่อสุภสิทธิ์ พอตอนผมทำไอ้เจ้าพระยาสายที่สองเนี่ย ผมก็บอกดินญี่ปุ่นกับดินไทยเนี่ย ไอ้ค่าความซึมผ่านมันต่างกันร้อยเท่านะครับ เพราะฉะนั้น พี วี ดี จะได้ผลก็ต่อเมื่อ คุณต้องแช่น้ำหนักไว้นานนานกว่าเรา มันจึงจะไหลได้ และผมดวงดีให้ให้อาจารย์จุฬา ชื่ออะไรนะปานนี้จำไม่ได้แล้ว ที่เขียนหนังสือที่เขาหาว่าเก่งเหมือนผมเขาเก่งกว่าผมอะแต่ว่า ไม่ใช่อาจารย์ท่านเสียไปแล้ว ที่มีอาจารย์วิชามีผมและ สัมพันธรักษ์ อ่า ไม่ใช่ จุฬาจุฬาสุรศักดิ์อยู่เกษตร อาจารย์สุรศักดิ์สัมพันธรักษ์ ผมเลยบอกอาจารย์สุรศักดิ์ ไปเช็คที่ พี วี ดี มันได้เท่าไหร่แกบอกว่าลึกดิน soft clay ลึกไม่เกินสิบเมตร แต่ว่าใช้เวลานานกว่าดินที่อื่น เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรเนี่ย ดินประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนกับดินญี่ปุ่นเพราะค่าพารามิเตอร์ ต่างๆเนี่ยอย่าอย่าไปใช้ตามตำราอย่างเดียว ต้อง research บางคน research มาเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อตำราอย่างเดียว เข้าใจไหมครับ แบบพูดอย่างนี้มันก็ คือหาเหตุให้ได้แล้วแก้ที่เหตุ ไม่รู้ต้องไม่ชี้นะวันนี้นะ นะครับไม่รู้ต้องไม่ชี้อะไรทำตรงนี้ เพราะผมเป็นครูก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ บางคนก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมก็รู้แกล้งชอบไปอย่างนั้นนะ แต่ก็ดีไปอย่างเช่นนายกสมาคม ที่อยู่ ตะกี้มาคนเดียวบอกมาคนเดียวอยู่ไหนนะ อุ้มผมเกือบล้มด้วยกันเลย หาสมเกียรติมันหาผมขว้างแม่น มันแอบเข้าห้องผมยังขว้างมันถูก สมเกียรติ มันอุ้มผมมันบอกเป็นเพราะผมทำมันอย่างเงี้ยทำให้มันได้ดีแต่ความจริงก็เป็นอย่างนั้น อ่ะพูดยาวไปแล้ว นะครับก็ มีใครข้องใจก็ถามได้นะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เก่งอะไร เพียงแต่ว่า มีลูกศิษย์เก่งมาช่วยสอนมาช่วยเตือนมาช่วยทัก แล้วผมก็เชื่อเราก็เชื่อโดยใช้กาลามสูตรไม่เชื่ออะไรง่ายๆไปเช็คก่อนไปอะไรก่อน ถ้าเป็นตามเขาผมก็ทำตาม ถูกไหมครับเหมือนลุงคันที่ผมว่า แต่เรื่องใดมันก็สอนผม เรื่อง grouting ที่เขื่อนเหมือนกัน ผมก็ถามเขาเยอะแยะเลยนั่งถามดูดูจนกระทั่ง ทางท่านบทเรียนอาจารย์ธีรชาติได้เอไปแล้วด้วยนะ ไอ้ไอ้ grouting เนี่ย ก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีพอไปทำสนามเนี่ย ต้องถามเขาเขาก็บอกไอ้เรื่องปั๊มอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ผมก็ถามว่า คุณเก่งจังเลยจบอะไรนะ มันบอกมันจบประวัติศาสตร์ มันเป็นชาวอิตาลีจบประวัติศาสตร์ก็เหมือนกับสุนทรภู่บอก ความรู้อาจเรียนทันกันหมด นะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่าใครเก่งไม่เก่งผมไม่ได้เก่ง เนื่องจากว่าลูกศิษย์เก่งสอนผมเยอะ รุ่นแปดสอนมากที่สุดเอาแค่นี้นะครับขอบคุณครับ